สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Forsaken กัน เก็บพร้อมแล้วไปดูกันเลย ตอนนี้ผมก็ต้องรอเวลาด้านบนก่อนนะครับนะผมขอไปสำรวจก่อนอุ๊ อะไรเนี่ย ฆาตกรที่ผมเป็นน่าจะเป็นเจสันนะครับ วันนี้ แล้วผู้ เอาชีวิตรอดอะผมจะเป็นนูบด้วยกันนะนูบคนนี้นี่ อุ้ย ผมว่าข้ามไปตอนเริ่มเกมกันเลยก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเกมแล้วนะครับ เราจะไปหาเครื่องปั่นไฟดีกว่า นี่ไง ยัง no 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 กินแฮมเบอร์เกอร์อร่อย อร่อยมาก โอเค ไปปั่นไฟก่อน เออผมเกือบไม่รอด ตรงนี้น่าจะที่หลบดี นี่เกิดตรงนี้อันนี้มันมีทางเลยเหรอผมหาไม่เจอทาง อ๋อ นี่ไง เสร็จแล้วเย้ หนีก่อนหนีก่อน โอเคตอนนี้เครื่องปั่นไฟก็ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ แค่ที่เหลือก็เอาชีวิตรอด เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น มาแล้ว สองคอมโบนี้ดีมาก แทบจะล่องหนแล้ว เอะ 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 เพลงมันมากเลยอ่ะพี่อาจ เขามาแล้วกินแฮมเบอร์เกอร์ด่วน ผมจุก นี่ผมรอดด้วย เมื่อกี้คืออะไร เอ๊ะผมไม่รู้มันคืออะไร นี่ไงผมจะปากลัว อ๋อ ต้องใช้ชิปล็อก กระโดดโอเคถึงบนแล้ว เริ่มเกม เอ้ย ฮะ เกต66ผมต้องเอาชีวิตรอด ยากมาก มันโหดมากเลยครับ เกต66อ่ะ เพราะผมติดพิษ อ้า กินโกคาโคลา หนีอย่างเร็ว โอ้ ผมเกือบตาย แถวนี้มีที่ ปฐมพยาบาลไหม เย้ เสียงน่ากลัวมากเลย อันนี้คือยังไงอ่ะ โอ้โอ้โอ้ มองเห็น no no ผมเกลียดเวลานี้สุดเลย น่ากลัวมากเออเขามาหาผมเหรอกินก่อน แต่ก็เล่นกับมันยากขึ้น เขาจะมองผมยากขึ้นถ้าเกิดผมเป็นหายตัวอยู่ No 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 ผมยังไม่อยากตาย ผมยังไม่อยากตาย ผมไม่รู้ ผมไม่ได้เห็นเลย ไม่ ผมยังไม่อยากตาย ผมยัง ไม่ เออโดนเตะ นี่ตุ๊กตาอะไรอ่ะ น่าจะเป็นตัวนี้นะ ตุ๊กตานั่นน่าจะเป็นตัวนี้ ชื่อว่าเซนเหรอ เอ๊ะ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 เพลงมันมากอ่ะ นำนำนำอ้าฆาตกรชนะ ทุกคนครับ ดูนะดูด้านนอกสิ น่ากลัวมาก เดี๋ยวกันนะ ทำไมตรงนั้นมันไม่มีพื้นนะ แต่มันน่ากลัวมากเลยสมจริงด้วย มาเริ่มเกมแล้ว ฆาตกรก็คือ 1x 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 ผมต้องดูตลอดเวลาตอนใช้อยู่ ตอนผมทำผมต้องดูด้วยตลอดเวลา นี่ ฆาตกรอยู่ไหนอ่ะทำไมยังไม่เห็นมาล่าผมเลย โอ้เขามาแล้ว เก็บ candy แบบหนึ่ง มา stamina หมดต้องเก็บไว้ก่อน มาโดนปาก ช่วยด้วย ผมยังไม่อยากตาย ผมยังไม่อยากตาย อ่ะ เมื่อกี้อีหยังอะ ช่างมันเถอะ เขาไม่เห็นผมจริงเหรอ โอ้โห ทำอะไรกันวะ ต้องการอีกสองอันนะ อยู่ไหน No, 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 no ยังไม่อยากตาย ผมยังไม่อยากตาย ผมยังไม่อยากตาย โอ้ย กิน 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 ทุกคนครับ ดูสิ ฆาตกรโคตรเท่เลยอะ เท่เกิน นี่ เขาวิ่งเร็วมากอะ ฆาตกร ผมฆ่าไปตอนนี้ฆาตกรชนะเลยดีกว่า อ้าว ฆาตกรอยู่ดีก็ฆ่าตัวตาย ถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ โปรดกดซับ กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจผมหน่อยครับ สวัสดีครับ